ครับกิน ก๋วยจั๊บอิ่มแล้ว เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศ เนี่ยริมแม่น้ำมูล แม่น้ำมูลสายนี้มันเป็นแม่น้ำมูลที่ ไหลไปสู่แม่น้ำโขงนะครับ อยู่ที่อุบลเนี่ย เป็นอะไรที่โอ้โห อากาศดีมาก อากาศโคตรดีอ่ะ เดี๋ยวผมพาดู ไป คุณดูสิ ดูบรรยากาศครับ แม่น้ำโขง ไม่ใช่แม่น้ำมูลพูดผิด มันไหลไปสู่ แม่น้ำโขงครับแม่น้ำมูลเส้นนี้ อยู่ที่พิบูลมังสาหาร ผมจะบอกว่าพิบูลมังสาหารเนี่ย เป็นอำเภอที่ น่าท่องเที่ยวมาก <coughs> อุบลเนี่ยเป็นที่น่าท่องเที่ยวมากแต่ <coughs> ไม่ค่อยบูมกัน ไม่ค่อย เห็นที่จะประชาสัมพันธ์ คือเป็นการท่องเที่ยวแบบ เชิง อนุรักษ์เชิงธรรมชาตินะครับ <coughs> ก็ตกปลาแอบดูว่าตกปลาครับ อย่าพูดดังเดี๋ยวปลาไม่กินเบ็ด เดี๋ยวจะให้ดูที่ของผมนะ ที่ของผมเนี่ยอยู่ตรงนู้น ที่ติดริมมูลเลยอยู่นู้น นู้นอยู่นู้นอยู่นู้นตรงโค้ง อยู่ตรงข้ามกับวัดเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับวัดพอดี ที่ดินติดกัน เอ้ยไม่ใช่ตรงข้ามกัน คนละฝั่งแม่น้ำมูลครับ เรายังไม่ทำอะไรหรอก <coughs> เดี๋ยวมีโครงการอยู่ เอาไว้ก่อน ช่วงนี้เป็นช่วงทอดกฐินครับเมื่อวานไปทำบุญทอดกฐินมา <coughs> ผมไปกินไอ้ก๋วยจั๊บมาเมื่อกี้โอ้โหอิ่มโคตรๆไปกลับแล้ว ไม่รู้เขาเตรียมลานไว้ทำอะไรเนี่ยเขาตัดหญ้าอย่างดี